แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอยากฟังคำถามหรือว่าความเห็นจากท่านผู้มีเกียรตินะคะไม่ทราบว่ามีไหมคะถ้ามียกมือได้นะคะค่ะ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับกลุ่มงานควบคุมโรคที่รับผิดชอบโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อมนะครับ ครับมีประเด็นสองคำถามครับ คำถามแรกคือผม สงสัยเฉยๆว่าอย่างสีที่เด็กนักเรียนนะครับที่ใช้กันนะครับทั้งสีเมจิกสีดินสอสีไม้สีน้ำพวกนี้มันผสมตะกั่วไหมครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือความยากง่ายครับเพราะว่าเด็กเนี่ยจะอยู่ใกล้ชิดกับสีบ่อยมากนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า half-life ของตะกั่วก็จำแน่นอนไม่ได้แต่รู้ก็จะนานเหมือนกันแล้วก็ความยากง่ายของประเด็นคือการ ลดตะกั่วในสีครับผมไม่รู้เนาะผมอาจสงสัยว่า ถ้า ทางภาคอุตสาหกรรมหรือภาคผลิตถ้าจะลดตะกั่วเนี่ยคือ ยกตัวอย่างเช่น ดีเนาะถ้าเราลดสารตะกั่วลงต้นทุนการผลิตเราก็น้อยลงหรือว่าทางภาคอุตสาหกรรมคิดว่าไม่ดีหรอกต้อง ผสมตะกั่วไว้เพื่อจะให้สีของทนผมไม่รู้ทางภาคผลิตนะครับว่าเขามีความทัศนคติหรือความเห็นยังไงเกี่ยวกับการลดสารตะกั่วตรงนี้นะครับ
ค่ะซึ่งคำถามนี้เดี๋ยวจะทั้งอาจารย์ชณรงค์ตอบแล้วก็เดี๋ยวมีงานวิจัยแล้วก็อีกวงหนึ่งก็อาจจะตอบได้ค่ะ
แล้วก็ครับอีกนิดนึงครับคือแนวทางการ ดำเนินงานสมมุติว่า ถ้าเผื่อว่าเรามีการรณรงค์อาจจะเป็นสปอตหรือว่าโฆษณาอย่างเช่นเราออกโทรทัศน์ไปทางสาธารณสุขทางกระทรวง รณรงค์นี้ ให้คนหันมาใช้สีที่สารตะกั่วถ้าประชาชนมีกระแสนิยมสีที่ลดสารตะกั่วทางกระบวนการผลิตก็จะปรับเปลี่ยนมาลดเองหรือเปล่าอะไรครับเป็นข้อตัวอย่างความยากง่ายนะครับ
ค่ะ
ครับผมนายสมจิตจันทร์พรนะครับเภสัชกรเชี่ยวชาญจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร ได้รับมอบหมายจากท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับท่านแพทย์นายแพทย์วีรพลนิธิพงศ์ให้มาประชุมแทน ขอเรียนเงี้ย เรื่องตะกั่วเนี่ย สมุทรสาครในเรื่องเยอะ นะครับก็เลยอยากเรียนอย่างนี้ว่าประเด็นแรกคือประเด็นที่เสนอหลายเรื่องเนี่ยสมุทรสาครก็พยายามทำอยู่แต่ว่าเราสนใจนะฮะที่อยากจะให้ทำ universal อะไรก็ตามเนี่ย ผมคิดว่าถ้าจะทำเนี่ยลงพื้นที่สมุทรสาครเนี่ย เรายินดีทำแต่ว่าเราจะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆในประเด็นที่พูดทั้งหมดเนี่ยที่สมุทรสาครเนี่ยท่านผู้ว่าเนี่ยท่านร้อยตำรวจอาทิตย์เนี่ยท่าน สนใจเรื่องนี้มากนะฮะทีมที่ลงไปทำก็คงจะทราบว่าท่านให้ความร่วมมืออย่างดี ก็เลยคิดว่าถ้าอยากจะมีพื้นที่แล้วทำตรงเนี้ย สมุทรสาครคิดว่าเราทำได้เยอะวันนี้ทีมมาจากโรงพยาบาลก็มีรพ.สต.ทุกแห่งที่เป็นเป้าหมายเรามีการกำหนดเป้าหมายแล้วว่าตำบลไหนที่เป็นตำบลเสี่ยงที่มีอุตสาหกรรมมีอะไรเนี่ยเราพยายามทำแต่ว่าปัญหาเราคือ เชิงสนับสนุนเชิงวิชาการเราไม่พร้อมนะครับก็เลยอยากเสนอตัวว่าผมคิดว่ามาในจังหวัดเขายินดีทำประเด็นที่หนึ่งนะประเด็นที่สองก็คือ สมุทรสาครเนี่ย มีทุกเรื่อง รีไซเคิลขยะอุตสาหกรรมหล่อหลอมที่เสี่ยง เบญจรงค์นะอุตสาหกรรมประมง มีหมดนะครับที่ประเด็นหนึ่งที่อยากถามคือที่สีเนี่ยพูดแล้วเบญจรงค์เนี่ยนะครับผมกำลังห่วงเบญจรงค์ว่าเบญจรงค์เนี่ยมันมีอะไรแทนไหม สีที่ไม่มีตะกั่วในเบญจรงค์เนี่ย มีไหมครับที่จะใช้แทนเนี่ยเพราะสีเราพูดว่าเรา กำหนดได้แต่เบญจรงค์ไม่ทราบมีไหมครับอันนี้เป็นประเด็นกว้างๆที่อยากเสนอไว้ครับผม
ค่ะค่ะพอฟังอย่างนี้เราก็รู้สึกเศร้าๆซึมๆไงไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าสมุทรสาครเนี่ยก็เป็นเหมือนกับอีกหลายจังหวัดซึ่งเป็นจังหวัดที่มีรายได้สูงที่สุดในประเทศไทยแต่ก็พบว่าจังหวัดที่มีรายได้สูงแบบนี้รวมทั้งระยองนะคะแล้วก็อีกหลายจังหวัดเนี่ยก็จะพบว่าปัญหาจากอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็มากเหมือนกันนะคะก็เลยไม่แน่ใจว่าอะไรมาก่อนมาหลังระหว่างสุขภาพกับเงินนะคะค่ะ
ค่ะ ขอถามหน่อยนะคะ จากศูนย์เด็กเล็กนะคะ คือบอกว่าสีตอนนี้
ที่ไหนคะศูนย์เด็กเล็กที่ไหนนะคะ
วัดปู่ละนาวาสค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะบอกว่าสีตอนนี้ถ้าเป็นสีทาบ้านก็มีสีไร้ ตะกั่วได้แล้วใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ที่โรงเรียนเราอ่ะมีดินน้ำมันจากเขตน่ะส่งมาให้เล่น แล้วก็เป็นสีสดๆทั้งนั้นเลย พอเด็กเล่นแล้วก็เปื้อนมือเต็มไปหมดเลยอ่ะ เราไม่ทราบว่ามีสารตะกั่วหรือเปล่าคะ เราขอฝากตรงนี้ไว้ด้วย ถ้านั่นก็ขอให้ช่วยไปตรวจหน่อยนะคะ เพราะว่า
แต่ไม่ได้พกมาด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ได้พกค่ะ เพราะสังเกตที่เราให้เด็กเล่นน่ะจะเปื้อนมือเด็กมากเลย เราก็ต้องเอาเด็กไปล้างทีละคนล้างประมาณ 3-4 น้ำกว่าจะหมด เราเลยมีความรู้สึกว่า เพราะว่าทางเขตส่งให้เราเองไง เราไม่ได้ซื้อเอง เราเลยอยากให้ไปตรวจสอบดินน้ำมันให้เราหน่อยค่ะ
อืมเขตอะไรนะคะ
ค่ะ ทวีวัฒนาค่ะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวจะได้ไปเช็คนะคะว่ามันเป็นงบอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าเขาส่งมาให้ทีแล้วมันเป็นแพ็คใหญ่ๆ
ค่ะ
แล้วทุกห้องก็ได้หมด แล้วเด็กเล่นแล้วสังเกตดูว่าเปิดมือทุกครั้งที่เด็กเล่นนะคะ
อืมค่ะ
เราเห็นว่าสีทาบ้านยังมีเลย แต่สีดินเนี่ย สีดินน้ำมันเนี่ยน่าจะมีนะคะ
ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นตัวแทนผู้ผลิตสีนะคะ จากทางบริษัท แอดวานซ์ อุตสาหกรรมค่ะ คือก็อย่างที่ทางอาจารย์ชาญณรงค์พูดนะคะว่าอย่างตัวสีเนี่ยบางครั้งเราก็จำเป็นที่จะต้องใส่ตะกั่ว แล้วก็บางครั้งที่มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ตะกั่ว ส่วนในทางของโรงงานเนี่ยเราเลือกที่จะไม่ใช้สารตะกั่วเลยนะคะ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยการแข่งขันในทางการตลาดเนี่ยมันอาจจะตัวที่ไร้สารตะกั่วเนี่ยมันจะทำให้ต้นทุนมันค่อนข้างสูง เราก็เลยคิดว่าทำไมเราไม่กำหนด ว่าสารตั้งต้น ของการทำสีเนี่ย เราก็บังคับเลยว่าเราอยากขายสารว่าตัวตั้งต้นที่จะมาทำสีทั้งหมดเนี่ยให้เป็นสารไร้สารตะกั่วทั้งหมด คราวนี้เราก็จะไม่ต้องมาจับที่ทางปลายน้ำว่าเฮ้ยสีทุกตัวมันไม่ต้องมีสารตะกั่วนะ ตอนนี้สิ่งที่เราทุกๆคนกำลังทำอยู่เหมือนกับเป็นการแก้ปัญหาที่ทางปลายเหตุทำไมเราไม่แก้ที่ทางต้นเหตุอะค่ะ ฝาก รบกวนช่วยดูให้ด้วยนะคะ
ค่ะโทษนะคะสียี่ห้ออะไรอะคะอยากให้โฆษณาได้ค่ะไม่คิดตังค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> แหมอาจารย์ข้างบนบอกว่าอยากได้อยู่เชียว <laughs> รอซื้อสินค้าพรีเมียมนะคะแบบนี้นะคะค่ะมีท่านอื่นอีกไหมคะถ้าไม่มีเรียงเลยนะคะอาจารย์ท่านใดอยากจะตอบก่อนไหมคะ อาจารย์อดิศักดิ์ก่อนเลยค่ะ
เอาสีเทียนกับดินน้ำมันกันอันนี้มีมาตรฐานอุตสาหกรรมเขาควบคุมอยู่นะเราเคย test ของศูนย์เด็กเล็กดินน้ำมันใช้แล้วสีเทียนใช้แล้วเอาไปตรวจเฝ้าระวังในกรุงเทพมหานครนะ ยังไม่เจอนะฮะยังไม่เจอ ว่ามีสารตะกั่วสูงนะฮะเท่าที่ test อยู่รู้สึกสคบของศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์เคย test สีเทียนกับสีแท่ง อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่ถูก test มีรายงานอยู่ถ้าจำไม่ผิดอันนี้ก็ไม่เจอเหมือนกันนะฮะเพราะนั้น อันนี้ก็มีการเฝ้าระวังอยู่นะ
ค่ะอาจจะมีข้อแนะนำไหมคะถ้าสงสัยเพราะว่าคือดินน้ำมันบางทีมันก็ไม่ได้ติดมือขนาดที่ทางเจ้าหน้าที่บอกนะคะ
ครับสมัยก่อนนี่มัน วิธีการ test นี่เราต้องส่งห้องแลบเสีย specimen หนึ่ง700 บาทอันนี้หมายถึงต่อรองราคาแล้วนะเดี๋ยวนี้เขามีเครื่องยิงเอ็กซเรย์ยืมได้ <laughs> ก็ต้องอันนี้น่าจะมีบริการที่ตามสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือว่าสำนักงานสิ่งแวดล้อมทั้งหลายนะให้ผมว่าจะตามมาหลังการคัดกรองด้วยหลังการตรวจคัดกรองเลือดของเด็กเนี่ยนะถ้าสูงเกินเท่าไหร่อย่างเรากำหนดสูงเกิน15ควรจะให้เจ้าที่สาธารณสุขเข้าไปเยี่ยมบ้านนะแนะนำความเสี่ยงแล้วก็ตรวจคัดกรองสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้าไม่มีเครื่องมือมันก็ทำอะไรต่อไปได้เลยนะเพราะนั้นในเครื่องมือการที่ลงไปแล้วใช้เครื่องมือเอ็กซเรย์มันแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมมากนักนอกจากตอนซื้อเครื่องค่าใช้จ่ายจะสูงหน่อยแค่นั้นเองนะครับผมขอย้ำผมขอเน้นนิดนึงฮะขออนุญาตเพิ่มเติม คือเรื่องสีนี่ผมคิดว่า ทางสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคจะเป็นผู้ที่มีบทบาทสูงมากนะในการกำหนดฉลากเข้ามาแก้ไขปัญหาณขณะนี้นะผมเชื่อว่ากระทรวงอุตสาหกรรมคงเดินหน้าเรื่องมาตรฐานแต่จะใช้เวลามีเวลาการผ่อนคลายอะไรอีกพักใหญ่ทีเดียวนะแต่ว่าถ้าเรากำหนดฉลากได้เลยว่าคุณ อยากมีสีน้ำมันที่มีสารตะกั่วในตลาดมีความจำเป็นบางประการก็มีต่อไปเถอะแต่ว่าระบุฉลากมาชัดเจนตัวให้มันใหญ่ๆหน่อยอ่านออกใช่ไหม มีสารตะกั่วอยู่เท่าไหร่นะมากกว่าปกติกี่เท่านะเป็นอันตรายห้ามใช้ทาคาภายในคุณติดมาเลยกับกระป๋องเลยนะแล้วก็ผู้บริโภคอ่านออกแล้วเข้าใจแล้วก็ไปนะในระหว่างช่วงเวลาของการ ที่จะอนุญาตให้ผ่องถ่ายสินค้าอะไรอย่างนี้นะฮะผมคิดว่าอันนี้สำคัญมากถ้าไม่งั้นมันจะไม่เกิดการแก้ไขนะอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของเด็กในเขตอุตสาหกรรมนะผมคิดว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงแทบทั้งหมดเลยเราเจาะเลือดจังหวัดระยองฉะเชิงเทราสมุทรสาครมีสมุทรปราการที่เดียวอะจังหวัดเดียวที่เราอาจจะเจาะยังไปไม่มาก 300-400 คนนะผลเลือดจะต่ำกว่าจังหวัดอื่นเขาแต่จังหวัดอุตสาหกรรมทั้งหมดเลยมันจะสูงกว่า ในเทศบาลเมืองของจังหวัดทั่วๆไปหลายเท่าเพราะนั้นก็ฝากว่าเด็กในเขตจังหวัดอุตสาหกรรมเนี่ยนะฮะมีความเสี่ยงสูงทั้งเรื่องสีทั้งเรื่องภัยตะกั่วจากโรงงานอุตสาหกรรมและนะการบริหารจัดการของจังหวัดนี่สำคัญมากเลยสมุทรสาครผมเห็นด้วยเลยคือจังหวัดเขาแบบพอเห็นปัญหาเขาแก้ไขทันทีทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั้งโรงพยาบาลจังหวัดทั้งรพ.สต.ทุกแห่งเขาร่วมมือกันบางจังหวัดเนี่ยยกตัวอย่างจังหวัดระยองเนี่ยหน่วยงานราชการถามเลยว่าคุณมาเจาะเลือดเด็กผมทำไมอย่างเงี้ยอย่างนี้มันก็ไม่ไหวนะนอกจาก หน่วยงานราชการไม่ต้อนรับนี่บางทีภาคเอกชนก็ไม่ต้อนรับด้วยเนี่ย ทีมงานเราลงไปเจาะเลือดเนี่ยนั่งอยู่นู่นเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาถามเลยเนี่ยมาทำอะไรนี่พื้นที่เสียช้างนะเนี่ยนะรู้
เขาไม่ได้เอาปืนประกบใช่ไหมคะแค่
<laughs> เชิญ ออกนอกพื้นที่เลยนะเพราะฉะนั้นหน่วยงานราชการบวกกับนะครับภาคเอกชนนะครับร่วมมือกันไม่ต้อนรับนี่มันก็คงจะเฝ้าระวังพื้นที่เด็กๆของเราลำบากนะ
ค่ะแต่ประเด็นที่ทางพี่ที่สมุทรสาครบอกเนี่ยก็คือว่าเขาต้องการความช่วยเหลือทางด้านวิชาการอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยอันนี้ก็พร้อมอยู่นะคะอาจารย์สมเกียรติจะพูดสักหน่อยไหมคะ
คืออย่างนี้นะครับในเรื่องของวิชาการเนี่ยคงไม่มีปัญหาก็ประสานมาได้เลยนะครับผมว่ามีประเด็นอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับตรงนี้ประเด็นที่ในแวดวงการดูแลสุขภาพที่จากการใช้ผลิตภัณฑ์พวกสารพิษต่างๆเราเคยเห็นปัญหาอย่างหนึ่งคืออย่างนี้ครับปัจจุบันประเทศไทยเรานะครับยังไม่มีหน่วยงานรับผิดชอบหลักในกรณีที่นะครับประชาชนเนี่ยสงสัยว่าอุปกรณ์ที่เขาใช้อยู่เนี่ยมันมีสารพิษไหมที่เขาสงสัยแล้วเขาจะส่งตรวจอย่างไรและใครรับผิดชอบอันนี้ยังไม่มีนะครับเราเคยคุยเหมือนกันว่าตรงนี้อาจจะต้องมีสคบหรือใครไม่รู้ต้องขับเคลื่อนเรื่องนี้ครับเพราะว่าตอนที่เราคุยประเด็นเรื่องแร่หินเนี่ยเหมือนกันก็มีคนถามมาว่าเอ๊ะไอ้เครื่องเป่าผมมันมีแร่หินหรือเปล่าจะส่งไปให้ใครตรวจอะไรต่างๆตรงนี้คือกระทรวงสาธารณสุขในปัจจุบันนี้เราตรวจเฉพาะสุขภาพนะครับเราไม่ได้ตรวจที่ตัวสินค้า หรือตัวผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นตรงนี้คงเป็นประเด็นเชิงนโยบายมั้งผมว่านะคงต้องมาช่วยมองว่าใครจะรับผิดชอบตรงนี้ครับแล้วค่าใช้จ่ายเนี่ยจะควรจะเป็นใครจ่ายด้วย เพราะพอเราเปิดประเด็นเรื่องนี้เยอะเนี่ยประชาชนเขาสงสัยเนี่ยครับเขาอยากจะส่งตรวจเนี่ยจะส่งตรวจที่ไหนก็ไม่มีนะตอนนี้ไม่มีคือแลบอาจจะมีนะครับแต่รับผิดชอบหลักในการบริหารจัดการเนี่ย ครับเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ขออาจารย์ชาญณรงค์ก่อนแล้วกันนะคะเพราะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องทางเชิงวิศวกรรมแล้วก็อุตสาหกรรมอยู่พอสมควร
ครับเมื่อกี้ตอบว่าเอาสี สารตั้งต้นออกถ้าเขาประกาศนะฮะได้ทันทีแต่ต้องเห็นใจกับรายเล็กบ้างมองลึกๆนะแต่ค่อยเป็นค่อยไปก็คือ3
ค่ะ
ปี 5 ปี 10 ปี ไม่เสียตังค์เลยแต่ถ้าประกาศพรุ่งนี้เลยนะรัฐบาลต้องช่วย ในลักษณะเชิงเศรษฐกิจเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาต้องช่วยต้องมีบ้างนิดนึงแต่ถ้าถามว่าทำประกาศเลยเนี่ยทางฝ่ายผลิตสีทางวิศวกรรมผลิตฝ่ายผลิตเนี่ยทำได้
ค่ะ อือฮึ
นะครับในขณะนี้แต่นี้ถ้าเราประชาชนเรารู้แล้วว่ามันมีความจำเป็นบางอย่างนะครับเราก็ควรจะเลือกสีที่ ไม่มีสารตะกั่ววันนี้ผลิตแล้วอาจจะไปเกรดดีหรือเกรดพรีเมียมนั่นอันหนึ่งสองถ้าเราไม่ใช้เลยที่บอกกี้นี้นะครับในผนังภายในบ้านหรือภายในศูนย์เด็กเล็กก็ดีเนี่ยหนึ่งเราอาจจะฉาบมันสองใช้วอลเปเปอร์สามใช้กระเบื้องดึงสูงขึ้นไปเลย นะฮะมันก็จะทำให้ไม่ต้อง น้ำท่วมก็ไม่ทาสีใหม่ด้วยใช้กระเบื้องใช่ไหมครับนะครับตรงนี้หลายหลายรูปหลายๆอย่างทางวิศวกรรมเราช่วยได้นะครับ ครับครับ
ค่ะเชิญค่ะ
นิดนึงนะคะ ในเรื่องของศูนย์เด็กเล็กอะค่ะ เรื่องเบื้องต้นที่ง่ายที่สุดในการปลูกฝังค่านิยมในการดูแลสุขภาพเด็กก็คือเรื่องของ hand washing การล้างมือ นะคะ ในระหว่างที่เรายังมีข้อจำกัดอยู่เยอะ มันก็ต้องมาตั้งต้นว่าแล้วอะไรที่เราเริ่มทำได้บ้าง ถ้าเรื่อง hand washing นี่จะช่วยทั้งโรคติดเชื้อและโรคไม่ติดเชื้อ พวกนี้เราจัดการได้เลย แถมยังเป็นการปลูกฝังค่านิยมอันยั่งยืนในระยะยาวเรื่องสุขภาพของเด็กอีกด้วยนะคะ เพราะบางเรื่องมันก็แหมต้องอาศัยผู้มีบารมีและมีอำนาจมาจัดการค่ะ ทีนี้คราวที่แล้วอ่ะเมื่อซักที่โรงพยาบาลเด็กมีการจัดเรื่องเกี่ยวกับรณรงค์ป้องกัน สารตะกั่วในเด็กนะคะ ก็ได้คุยกันสมเกียรติเราคุยกันนอกรอบตรงโต๊ะกินข้าวนะคะ เอ๊ะถ้าระบบกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราจัดธีมขึ้นว่าโรงพยาบาลไร้สี ใช่ไหมคะใช้สีไร้สารตะกั่วแล้วเป็นการร่วมมือกันระหว่างกรมทุกกรมใช่ไหมคะอาจารย์สมเกียรตินะพี่นะ ก็ปุ๊บเนี่ยมันก็จะสร้างกระแส social awareness ให้ประชาชนในสังคมรู้ว่าเฮ้ยขนาดกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นตัวแทนด้านสุขภาพโดยตรงเนี่ยเขามาหันมาใช้อย่างนี้ปุ๊บมันก็จะเกิดกระแสแบบว่า ตื่นตัวกันทั้งประเทศโดยอัตโนมัติปุ๊บอันนี้ระหว่างรอกฎหมายเนี่ย ผู้ผลิตก็ต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับค่านิยมของสังคมไปในตัว แต่ทีนี้หนูก็ไม่รู้ว่า <laughs> ท่านอธิบดี <laughs> จะไปประสานยังไงดีคะเพราะว่าดูก็ดีนะคะเพราะว่าถ้ามันเป็นการตื่นตัวปุ๊บแล้วเราคิดว่าเป็นเรื่องที่ปกป้องสุขภาพเด็กได้แล้วก็ต้องการสร้างค่านิยมในสังคมในประเทศอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ว่ามันก็เป็นการตอบโจทย์ปกป้อง IQ เด็กไทยจากสารตะกั่วได้อย่างไปกันทั้งทุกกรมนะคะเป็นภาคีเครือข่ายจริงๆค่ะ
ค่ะเรียนเชิญคุณเพ็ญโฉมค่ะ
ค่ะพอดีต่อจากประเด็นที่คุณหมอได้พูดไว้นะคะ ในเอกสารในแฟ้มเอกสารที่เราทำแจกผู้เข้าร่วมทุกท่านในวันนี้เนี่ยจะมีตัวอย่างของคำสั่งของกระทรวงต่างๆทุกกระทรวงนะคะแล้วก็ คำสั่งของกรมกองทบวงหรือว่าอปท.ทั้งหลายให้เลือกใช้สีที่ปลอดภัยจากสารตะกั่วเพราะฉะนั้นเนี่ยคือว่าโดยสถานการณ์แล้วแม้ว่าประเทศไทยจะมียังไม่มีมาตรฐานบังคับ หมายถึงว่าแล้วแต่บริษัทสีจะใช้หรือไม่ใช้สารตะกั่ว แต่ว่าในทางนโยบายและมาตรการบางอย่างมันเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วนะคะโดยเฉพาะหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยเริ่มมีคำสั่งระดับสูงลงมาถึงระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้ม บริษัทผู้ผลิตสีที่ใช้สารตะกั่วเนี่ยอาจจะประสบภาวะลำบากมากขึ้นในการแข่งขันถ้าหากว่ายังมีการใช้สารตะกั่วในการผลิตสีอันนี้เรื่องหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นโดยนโยบายมันก็ไปล่วงหน้าเพื่อปกป้องเด็กนะคะ ทีนี้มีข้อมูลบางอย่างที่ดิฉันคิดว่ามันน่าสนใจสำหรับทุกท่านในที่นี้นะคะก็คือว่าหลังจากที่องค์การอนามัยโลกจับมือกับสหประชาชาติขับเคลื่อนเรื่องนี้แล้วก็คิดว่าในปี 2563 เนี่ยทุกประเทศเนี่ยต้องเลิกใช้สารตะกั่วในการผลิตสี ทางสถาบันโภชนาการสถาบันด้านอาชีวเวชศาสตร์และอีกหลายหน่วยงานของอเมริกาเนี่ยเขาก็จับมือกันศึกษาประเมินความเสียหายทางเศรษฐศาสตร์ทางเศรษฐกิจจากโรคปัญญาอ่อนจากพิษตะกั่วโดยตรงนะคะแล้วก็ศึกษาในทุกทวีปเลยประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เขาเข้ามาศึกษาในเชิงภาพรวมนะคะ ข้อมูลที่พบเนี่ยก็น่าสนใจตรงที่เขาบอกว่า เหตุโรคปัญญาอ่อนจากพิษตะกั่วในประเทศที่มีเศรษฐกิจปานกลางถึงยากจนเนี่ย ในทุกทวีปเนี่ยจะทำให้เป็นต้นเหตุที่ทำให้ประชากรสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจถ้าคิดเป็นมูลค่าความเสียหายเฉพาะในทวีปเอเชียนะคะเขามีประเมินออกมาทุกทวีปแต่ว่าเฉพาะในทวีปเอเชียเนี่ย ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโรคปัญญาอ่อนจากพิษตะกั่วนะคะสูงถึง 20,000 กว่าล้านล้านบาทนะคะต่อปีนะคะ ซึ่งดิฉันคิดว่าถ้าหากว่าเรามองในเชิงระยะยาวแล้วเนี่ยเราคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ สำคัญทีเดียวนะคะ เหมือนอย่างที่คุณหมอได้พูดว่าถ้ามีการตรวจเนี่ยหนึ่งตัวอย่างประมาณ400 บาทแล้วคิดดูว่าเด็กไทยเนี่ย จำนวนเท่าไหร่นะคะแล้วก็อันนี้ไม่ได้เข้าข้างกระทรวงสาธารณสุขแต่มองว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเป็นหน่วยงานปลายทางจริงๆที่แบกรับปัญหานี้อยู่เพราะฉะนั้นงบประมาณในแต่ละปีของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยในวันข้างหน้าอาจจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะจากเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องของอาจจะรวมไปถึงเรื่องของสารตะกั่วในสิ่งแวดล้อมจากอุตสาหกรรมด้วยจากขยะอันตรายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าวันเราเริ่มคิดเรื่องนี้ในวันนี้แล้วก็วางแนวทางในการป้องกันเรื่องนี้ก็อาจจะควบคุมสถานการณ์ได้นะคะ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยจากการศึกษาแล้วก็นักวิชาการหลายๆท่านยืนยันว่าแหล่งตะกั่วนะคะที่ใกล้ชิดกับเด็กแล้วก็อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทุกคนสัมผัสถึงเนี่ยคือต้นทางอยู่ที่สีเพราะฉะนั้นดิฉันก็เห็นด้วยกับผู้ประกอบการท่านนั้นที่พูดว่าจริงๆเราก็ต้องมาตัดปัญหาที่ต้นเหตุเลยนะคะก็คือมีมาตรฐานบังคับ แล้วก็มีระยะเวลาที่จะให้ผู้ประกอบการได้ปรับตัวนะคะในการค่อยๆเลิกใช้สารตะกั่วซึ่ง โครงการสิ่งแวดล้อมของสหประชาชาติก็ดีบริษัทสีบางแห่งก็ดีก็ได้มีการศึกษาวิจัยแล้วก็เห็นว่าการใช้สารทดแทนตะกั่วเนี่ยทำได้โดยไม่กระทบราคาที่ต้นทุนด้วยนะคะซึ่งตรงนี้ก็มีตัวเลขการศึกษาออกมาค่ะ
ค่ะคงจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะที่อยากให้ทุกท่านฝากเอาไว้หวังเห็นอะไรคะแน่นอนค่ะไม่มีฝากใครแล้วค่ะก็ต้องฝากตัวเราแล้วก็ฝากทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้ช่วยกันทำเนี่ยนะคะเรียงเลยค่ะเริ่มจากอาจารย์นัยนาก่อนดีไหมคะ
ก็เนื่องจากสถาบันสุขภาพเด็กเนี่ยเป็นแหล่งที่ผลิตกุมารแพทย์ด้วยนะคะก็สำหรับตัวเองเนี่ยก็สิ่งที่คาดหวังคือกุมารแพทย์ที่จบออกไปเนี่ยมีความตระหนักถึงพิษภัยจากสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะยิ่งโลหะหนักพวกสารตะกั่วเนี่ยส่งผลต่อ IQ เด็กให้เราลงทุนแทบตายทุกอย่างดีหมดไปเจอไอ้นี่ตุ้มเดียวก็เจ๊งที่เราลงทุนไปค่ะ
ค่ะเรียนเชิญอาจารย์ณรงค์ค่ะ
ทางสายฝ่ายวิศวกรรมเนี่ยนะ ออกกฎหมายมาเราทำทันทีครับ
ค่ะ ขอให้ออกเถอะ <laughs> อาจารย์ต้องบอกออกเร็วๆด้วยไหมคะอาจารย์หวังเห็นเร็วๆด้วยไหมคะ <laughs> ค่ะอาจารย์อดิศักดิ์ค่ะ
ครับก็ อยากให้เห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะครับอะไรก็ตามที่เป็น ความเจริญทางเศรษฐกิจ แล้วกลับส่งผลต่อสุขภาพของเด็กแย่ลงนะแต่เราหวังเห็นเศรษฐกิจดีขึ้นเห็นการค้าดีขึ้นอย่าไปทำอันนี้เลยเดี๋ยวการค้าจะเสียหายเดี๋ยวงานอุตสาหกรรมจะแย่อุตสาหกรรมสีจะแย่ แล้วก็GDP ประเทศจะแย่ลงอะไรเงี้ยนะแล้วก็ปล่อยให้เรื่องนี้ซ่อนเร้นอยู่ นะเรื่องราวเหล่านี้คล้ายๆกันแบบนี้อย่าให้มันเกิดขึ้นผมคิดว่าเราคงต้องให้ความสำคัญกับปัจจัยอันนี้ไม่งั้นมันไม่จบมันไม่ใช่ตะกั่วอย่างเดียวมันจะมีเรื่องอื่นตามมาเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็คิดว่า จากวัตถุประสงค์ของการจัดเวทีในวันนี้นะคะเราอยากจะเห็นมาตรฐานบังคับเรื่องตะกั่วในสีเนี่ยเร็วที่สุดนะคะ แล้วก็คือการรณรงค์การให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้บริโภคประชาชนทั่วไปและหน่วยงานต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะเพื่อให้ทำสังคมเนี่ยจะได้ตื่นตัวในเรื่องนี้การขับเคลื่อนทางนโยบายก็จะเป็นจริงได้เร็วขึ้น แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าน่าจะมีคำตอบให้กับผู้บริโภคหรือว่าประชาชนทั่วไปว่าถ้าเขามีปัญหาเรื่องของตะกั่วในสีเนี่ยเขาจะไปที่ใดและก็พึ่งพาใครได้บ้าง
ค่ะอาจารย์สมเกียรติค่ะ
ครับก็คงจะกล่าวเลยนะครับว่าอนาคตของประเทศเราเนี่ยนะครับก็คืออนาคตสุขภาพเด็กนะครับ การที่เราจะคาดหวังอนาคตของเราจะเข้มแข็งไม่เข้มแข็งเนี่ยผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับคงไม่ใช่เป็นหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งแล้วก็คนทุกคนมีส่วนร่วมในการที่จะขับเคลื่อนและผลักดันเรื่องนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะต้องขอบคุณวิทยากรทุกท่านนะคะในช่วงเสวนาเรื่องปกป้อง IQ เด็กไทยจากภัยสารตะกั่วนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะเริ่มตั้งแต่แพทย์หญิงนัยนา ณีศะนันท์นะคะจากสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติราชินีนะคะอาจารย์ชาญณรงค์ ไวยพจน์นะคะจากวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยรองศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศักดิ์ผลิตผลการพิมพ์นะคะจากโรงพยาบาลรามาธิบดีแล้วก็คุณเพ็ญโฉมแซ่ตั้งผู้อำนวยการมูลนิธิบูรณะนิเวศนะคะแล้วก็อาจารย์ดร.สมเกียรติศิริรัตนพฤกษ์นะคะจากกรมควบคุมโรคขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ